กระนวนกำลัง สี่แยกบ้านหนองโจดเขากำลังทำถนน น่าจะเป็นสี่หรือหกเลนออกจากแยก ประมาณนี้แหละดู ถนนซีเมนต์หนาประมาณสามสิบเซน ปกติประมาณยี่สิบห้าเซนอันนี้พิเศษหน่อยถนนกระนวน หนามากเลย
หนาตัวมีแต่รถพ่วง มวย
กระนวนเป็นเมืองเจริญ ด้าน พืชผัก ทำยาวเลยประมาณกิโลหนึ่ง ถนนหนามากเลย
ซื้อน้ำปั่นกินได้เด้อพ่อ
อยู่ใส่ ยี่แถวแถวป่าพวกตัวกับยางเลาะเบิ่งก่อน ตอนนี้กำลังเอาเสื้อชูชีพไปส่งเพราะเขาทีมงานผู้รับจ้างเขารื้อบัว รถผลไม้